สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้FarmerBoy ว่าสิมาเฮ็ดpipe wrench ครับ ก็คือประแจขันท่อล่ะครับ เอาง่ายๆก็คือประแจขันท่อ กะ เดี๋ยว FarmerBoy ว่าสิไปติดโซลาร์ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนหย่อนปั๊มน้ำเนี่ยมันจำเป็นต้อง ใช้ประแจขันท่อ ขันข้อต่อมันนะครับ เป็นข้อต่อ2นิ้ว ก็เฮ็ดเองครับ บ่อยากไป หายืมประแจขันท่อผู้อื่น ก็เลยว่าสิเฮ็ดไว้ ใช้งานเอง <coughs> ก็เดี๋ยวมาเบิ่งอุปกรณ์คร่าวๆกันก่อนครับว่ามีหยังแหน่ ก็นี่ครับได้เหล็กมาส่ำนี้ล่ะครับ บ่รู้ว่า สิพอบ่ก็บ่น่ามีปัญหาดอกครับ ก็ แบบคร่าวๆก็ จะประมาณนี้ครับ มันก็จะมีประแจขัน2ตัวครับ เดี๋ยวเฮ็ดไว้2ตัวอันนี้ใช้สำหรับ ท่อ PVC ข้อต่อ2นิ้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ตัวจับครับตัวกันท่อหลุดลง ข้างในบ่อครับ เดี๋ยว มาเบิ่งไส้ของ PVC ก็จะ นี่แหละครับไส้2นิ้ว ก็ตัวจับก็จะมาจับเอาตรงเนี้ยครับ ส่วน ประแจที่จะขันก็จะมาเข้าเหลี่ยมของ ข้อต่อนี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่ามันสิออกมาเป็นหน้าตาจั่งใด ก็บ่น่าสิยากครับ แต่เบิ่งก่อนครับ ไปติดตามเบิ่งกันเลยดีกว่าครับ ครับพี่น้องก็แล้วล่ะครับ ก็ใช้เวลาไปเป็นชั่วโมงคือกันครับได้มา3ชิ้นก็เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่า มันเป็นจั่งใดแหน่ ก็นี่ครับได้มา3ชิ้น ก็ อันนี้ก็ PipeWrench หรือประแจขันท่อล่ะครับ ได้มา2อัน ยังร้อนๆอยู่เลยครับ ก็ ส่วนนี้เป็น ประแจ สิใช้คำว่าประแจก็บ่ได้อันตัวล็อกท่อครับบ่ให้ท่อหล่นลงไปในบ่อนะครับเดี๋ยวผมสิสาธิตให้เบิ่งแล้วกัน อันนี้ครับ ก็เวลาเราหย่อนท่อลง เวลาหย่อนท่อลง หย่อนปั๊มลงเนาะครับก็ ก่อนจะใส่ข้อต่อเนี่ยครับ ก็ ใส่ตัวล็อกท่อนะครับเสียบเข้าค้ำนี่ครับ ท่อก็จะบ่หลุดบ่ร่วงลงข้างล่างแล้ว ส่วน ประแจนี่ก็ มาใส่จับขันครับ นี่ครับ จะเข้าพอดี จับขัน ปกติ อันนี้ก็คือกันครับ ก็นี่ได้2อันแล้วก็ตัวแคมล็อกท่อ ก็เรียบร้อยครับมื้อนี้ ครับผม กะจั่งใดกะ เดี๋ยวมื้อนี้ FarmerBoy ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กะหวังว่า วิดีโอนี้ก็คือสิ มีประโยชน์ต่อหลายๆคนที่กำลังจะแบบ จะลองDIY ลอง เฮ็ดเองเบิ่งเด้อครับ กะจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม FarmerBoy ทุกๆวิดีโอแหน่เด้อครับสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ